สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับ วันนี้หน่วยงานของผมนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 เราจะทำโซนนี้เป็นโซนเป็นโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็น พื้นที่เล็กๆนะครับ ตอนนี้จะมีทีมงานของ คุณครูซึ่งมีความชำนาญในเรื่องของโคกหนองนาโมเดล ไปรับการอบรมโดยตรงจาก พี่ยักษ์นะครับ ดร.วิวัฒน์ ศรยกำธรนะครับ ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรสหกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านโคกหนองนาโมเดล เมื่อก่อนท่านก็เคย เดินตาม เป็นเลขาคอยจดงานของรัชกาลที่ 9 นะครับ ท่านก็ลาออกมาทำตรงนี้ ตอนนี้ คุณครูไปรับโดยตรงมาจากท่านวิวัฒน์นะครับ ก็จะมา เมื่อวานเราอบรม ก็จะมาพัฒนาโคกหนองนาโมเดลของเขตพื้นที่นะครับ เมื่อวานเราอบรมนักการภารโรงลูกจ้างประจำแล้วก็ พนักงานไฟฟ้าของลำพูนเขต 2นะครับจำนวนเกือบ 50 คนมาเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาโมเดล ก็ต่อไปในช่องของผม108 Channel นะครับก็จะเจาะลึกเรื่องของโคกหนองนาโมเดลให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมาดูพื้นที่ตรงนี้ที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ใหญ่ครับทำแบบมินิเพื่อเป็นการสาธิตของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2นะครับ พื้นที่เราจะทำส่วนที่เราจะทำจริงๆนะครับ ก็คือพื้นที่ส่วนตัวของคุณครูหรือนักการภารโรงเองนะครับ ในส่วนของ อีกที่หนึ่งที่เราจะทำก็คือของโรงเรียนนะครับ เราจะให้โรงเรียนทำเรื่องนี้เป็นเกษตรผสมผสานโคกหนองนาโมเดล หรือเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นการลงทุนทางการเกษตรที่ผสมผสานการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์หลายๆอย่างในพื้นที่อาจจะเป็น1ไร่3ไร่4ไร่ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะครับ ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรา ทำงานกันอยู่นะครับ มีท่านวิทยากรมาคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย
อ๋อครับ
นี่วิทยากรของเรามีอยู่2ท่าน
ครับ
นะครับ เอาคุยให้ฟังหน่อย
ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็พยายามตั้งใจจะเก็บน้ำฝนที่ปกติเราทิ้งเนี่ยครับที่จากตอนเนี้ยเรามองว่าเก็บน้ำแค่จากหลังคาเนี่ยครับที่ฝนลงนะครับน้ำเนี่ยเดิมปกติจะ ลงมาที่พื้นตรงนี้แล้วก็จะไหลทิ้งไปใช่ไหมครับตอนเนี้ยเราวางแผนว่า จะทำคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับแล้วครับแล้วจะผันน้ำจาก
ของไส้ไก่ น้ำหล่นมาจากตรงนี้
ใช่ครับแล้วเราจะผันน้ำจากตรงเนี้ยครับให้ไหลขึ้นไปลงตรงทางด้านหลังฐานพระ
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูสภาพพื้นที่นะครับตอนนี้ท่านวิทยากรหนึ่งท่าน
ครับ
ชื่ออะไรนะวิทยากร
เจครับ
ชื่อเจนะครับมาจากไม้ตะเคียน
ครับ ไม้ตะเคียนครับ
ทุ่งหัวช้างนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะ
เริ่มทำตรงนี้
ค่อยๆค่อยๆเก็บน้ำที่ลงจากหลังคาเนี่ยครับก็จะไหลลงผ่านหลุมขนมครกผ่านคลองไส้ไก่ โดยที่เดี๋ยวริมตะพักของที่เราได้ดินจากการขุดคลองไส้ไก่กับหลุมขนมครกนะครับเราทำเป็นตะพักแล้วก็ไว้ปลูกพวกผักพวกต้นไม้อย่างอื่นเสริมเข้าไปครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ ท่านผู้ชมดูสภาพพื้นที่ที่เรากำลังทำนะครับเป็นพื้นที่เล็กๆของ มุมหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต2ครับเป็นมุมเล็กๆตรงนี้นะครับที่เราจะปรับเป็น โคกหนองนาโมเดลแบบมินิมินินะครับไม่ได้ทำใหญ่ก็ให้มันเหมาะกับสภาพพื้นที่ เพื่อการเรียนรู้ของบุคลากรแล้วก็ คุณครูเด็กนักเรียนนะครับ มาฝึกเรียนรู้กัน เป็นการคล้ายๆสาธิตเล็กๆนะครับ เดี๋ยวดูในมุม360องศานะครับมุมรอบๆตรงนี้ นี่ทีมงานของบุคลากร ที่รับผิดชอบนะครับคนใกล้กล้องนี่ก็ผอ.ศิริรัตน์ ผอ.บริหารงานบุคคล อันนี้ก็ ของจริงก็เป็นเจ้าของโคกหนองนาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายทำของผอ.ศิริรัตน์ อันนี้ก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะท่านผู้ชมดูนะครับ มีปุ๋ยมีดินมีกองฟางก็มีนะ เดี๋ยวเจ้าของโครงการลองท่านลองสำเนียงนะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยครับที่เตรียมไว้ เตรียมต้นไม้ เตรียมอะไรต่างๆก็มุมมันแคบนะครับมันคงจะได้ประมาณนี้กันนะครับ วันนี้ก็ลงมือจริงทำงานกัน ตรงนี้มาดูนะครับคลองไส้ไก่ที่ครูเจอธิบายเมื่อสักครู่นะท่านผู้ชมครับนี่ทีมงานจากโรงเรียนนะครับมาช่วยกัน ตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นคลองไส้ไก่ กำลังลงมือทำจริงๆจังๆเป็นวันแรกนะครับ เมื่อวานก็อบรมทฤษฎีกัน อบรมแบบออนไลน์นะครับ คุณครูพิทักษ์กลิ่นบำรุง คุณครูโรงเรียนวัดบางหลวงก็มาทำหน้าที่ พิธีกรนะครับ พิธีกร
ประมาณสักหน้าจอบเดียวครับหน้าจอบเดียวแล้วก็เราก็ใช้เหลี่ยมจอบ เนี่ยจะประมาณนี้ครับ
ท่านผอ.เขตครับท่านชันชิดทับหมีนะครับวันนี้ มาครับสวัสดีครับท่าน
ครับแค่นี้ครับแค่ประมาณตัวนี้ครับ
ครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับท่านชันชิดทับหมีนะครับ
นั่นแล้ว พอ
ซึ่งท่านได้
เสร็จที่เจาะ คลองไส้ไก่ด้านนู้นนะครับ
ดูแลกำกับติดตามงานแล้วก็
ให้มันลงมา
มีแนวคิดที่จะทำตรงนี้นะครับ บริเวณนี้
เป็นตัวอย่างนะ ก็ เหมือนวังหลวงก็ไม่ใหญ่มากเลยเนาะ
อันนี้ น่าจะ
ระวังหลวงระวัง
เหลืออะไร
มาดู ครับ
การเลยเนาะผมเห็น กล้ามาเยอะอยู่ครับ
<laughs> ครับ นี่คณะนะครับมาจากเรียนไอ้โจนี่พนักงานขับรถเป็นไงโจ
ครับ
เป็นไงอบรมแล้วมีความรู้ไหม
มีความรู้ครับ
ประมาณนี้ครับ
เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันที่สวนครับ
ครับ มีที่กี่ไร่ที่จะทำ
ไม่ถึงไร่ดีครับ
ฮะ
ไม่ถึงไร่ดีครับ
ที่สวนนี่ปลูกอะไรบ้าง
ปลูกมะม่วงปลูก หลายอย่างครับ มะม่วงมี ผลไม้ 2-3 อย่าง มะพร้าวก็มี
มะพร้าวก็มี
ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงครับ
มะม่วง มะพร้าวมีสักกี่ต้น
มะพร้าวมี3 ต้นครับ
พันธุ์พื้นเมืองหรือว่าน้ำมะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอม
อ๋อ อ๋อเฮ้ยออกผลผลิตหรือยัง
กำลังครับกำลังปลูกได้3 ปีแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้ลักษณะดินมันเป็นร่องถ้าน้ำมามันจะก็มีลงง่ายเพราะฉะนั้นเกี่ยวสลบเลย ครับ
มีนักเรียนจากโรงเรียนวัดวังหลวงนะครับของคุณครูพิทักษ์ ก็มาดูด้วยนะครับมาช่วยประมาณนี้ อันนี้ทีมงานของเขตเจ้าของโครงการครับมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย รับรองว่าน้องแก่นี่กล้ามเป็นมัดๆเลย <laughs> นี่ทีมงานกลุ่มพัฒนาบุคลากรแล้วก็กลุ่มบุคคลนะครับสองกลุ่มรวมกันผู้หญิงหมดเลยครับ ผู้ชายมีผมคนเดียว <laughs> นี่ เข้มแข็งนะครับ นี่ก็ พี่ๆนักการภารโรงจากโรงเรียนนะครับมาช่วย นักเรียนด้วยนะครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ขนาดเล็กนะครับบางคนบอกว่าโคกหนองนาเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปคิด ภาพที่มันกว้างนะครับ เรามองว่าพื้นที่เรามีขนาดไหนนะครับอันนี้ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของเขตนะครับเป็นพื้นที่ขนาดเล็กนะครับเล็กมากเลยนะครับแต่เราจะทำยังไงให้น้ำจากหลังคาที่ตกลงมาเนี่ยนะครับ เก็บ แล้วก็บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เราก็จะลดต้นทุนนะครับในการใช้น้ำในการลดน้ำนะครับอันนี้หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อน้ำฝนตกจากหลังคาลงมาเนี่ยนะครับเราจะต้องเก็บทุกเม็ดนะครับ แล้วก็ค่อยๆไหลลงมาตามคลองไส้ไก่นะครับซึ่งคลองไส้ไก่เนี่ยตามหลักการแล้วนะครับก็กว้างศอกลึกศอกหนึ่งนะครับ เมื่อน้ำลงมาเนี่ยนะครับเราก็จะเก็บน้ำลงใต้ดิน นะครับสังเกตว่าคลองไส้ไก่เนี่ยจะมีความคดเคี้ยวนะครับเพราะเรา ต้องการที่จะให้น้ำเนี่ย มันกระจายนะครับในพื้นที่ได้มากที่สุด และไหลช้าที่สุดนะครับ สังเกตว่าการขุดคลองไส้ไก่นะครับ มันจะมีนะครับในลักษณะคือการทำตะพักขึ้นมา เราจะขุดดินแล้วก็ทำตะพักอย่างนี้ ทำไมเราไม่ขุดปุ๊บแล้วก็ถมอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าฝนตกลงมานะครับ ถ้าเราไม่ทำตะพักแบบนี้ ซึ่งดินเนี่ยเป็นดินใหม่ ฝนตกลงมามันก็จะกัดเซาะดินตรงนี้ซึ่งมันยังไม่แข็งนะครับ มันก็จะไหลลงคลองไส้ไก่เรา และมันก็จะทำให้คลองไส้ไก่ของเราตื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยริมตะพักเนี่ยเราต้องห่างอย่างน้อย 10-15 เซนนะครับ ในพื้นที่ขนาดเล็ก นะครับ แล้วริมคลองไส้ไก่เราจะทำอะไรครับ เราก็จะปลูกป่า 5 ระดับนะครับ ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยเลี่ยดินหัวใต้ดินได้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีพืชผักเก็บกินตลอดทั้งปีนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำมาก เพราะว่าคลองไส้ไก่เนี่ยบริหารจัดการน้ำให้เรานะครับ อันนี้ก็คือ หลักการทำโคกหนองนาง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป ใช้แมคโครขุดให้เสียตังค์นะครับ เราก็จะใช้การเอามือสามัคคีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องนักการภารโรงและลูกจ้างของเขต 2นะครับ แล้วก็จะมีนักเรียนโรงเรียนวัดวังหลวงนะครับ มาช่วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการเอามือสามัคคีนะครับ การเอาแหงกัน นะครับ เราจะลดต้นทุนการ ทำเนี่ยได้ให้น้อยที่สุด นะครับทำตามฐานะและกำลังของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการขุดโคกหนองนาแบบ พื้นที่ขนาดเล็กนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
คุณครูพิทักษ์ไปอบรมเรื่องนี้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อนะครับ ผมก็ผ่าน การหลักสูตรนะครับ อบรมที่ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นหลักสูตรพื้นฐาน แล้วก็ผ่านการ อบรมหลักสูตร CMS นะครับ เป็นหลักสูตร ผู้นำอาสาสมัครนะครับ ของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะครับ แล้วก็ผ่านอบรมหลักสูตรครูพาธรรมนะครับ ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องเช่นกันนะครับ
ครับขอบคุณคุณครูพิทักษ์มากครับคุณครูพิทักษ์ปิ่นบำรุงนะครับคุณครูโรงเรียนวัดวังหลวงขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็เป็น คณะทำงานนะครับตัวนี้จากสำนักงานเขตครับ แล้วก็มี พี่ๆมาจากโรงเรียนนะครับมาช่วยกันทำ ของเขตพื้นที่เนี่ยครับ ของไส้ไก่ เป็นพื้นที่เล็กๆทำได้นะครับทำ เก็บน้ำหล่นจากหลังคาของอาคารเก่า ครับ ครับส่วนนี้ก็เป็น เมื่อก่อนเป็นทางออกนะครับท่านผู้ชมพอดีโควิด -19 มาเลยก็เลยปิด ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น ลานพระพุทธรูป พระมงคลเทพนิมิตรนะครับ เวลางานสำคัญสำคัญเราก็จะมา นมัสการมากราบไหว้บูชาบวงสรวงตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่เราเตรียมกันไว้ อันนี้ พลังงานจาก น้องกุ๊กไก่น้องแก๋นะครับ นี่น้องโดบกันหน่อย เพิ่มพลังงาน มาดูมุมนี้ของสำนักงานเขตนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือทางออก นะครับแล้วก็ ลานพระพุทธรูป พระมงคลเทพนิมิตรนะครับ แล้วก็จุดที่เราจะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลแบบมินิครับเป็นมินิ ได้รับการ ช่วยเหลือนะครับ ดูแลโดยคุณครู พิทักษ์กลิ่นบำรุงขออภัยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโรงรถ ก็ปรับตัวไปตามสภาพนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นหน่วยงานราชการ ก็มาดูผลสรุป โคกหนองนาเมื่อเช้านะครับ ที่คณะทำ เป็นไงบ้างถึงไหนละ อ๋อตอนนี้ลงปลูกหมดแล้วครับเป็น ปลูก นี่เป็นคลองไส้ไก่ ปลูกพริก แล้วก็คลุมด้วยฟางนะครับเรียบร้อย เป็นคลองไส้ไก่ โคกหนองนาโมเดลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ตอนนี้ทำเป็นคลองไส้ไก่ก็มีน้ำเข้า หลักการก็คือให้มีน้ำหล่อเลี้ยงให้มันชุ่มฉ่ำ เสร็จแล้วครับ คณะก็กลับกันหมดแล้ว โคกหนองนาแบบย่อมๆ ปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูก นี่ดอกจำปีนะครับ มะละกอนะครับด้านนู้นขนุน ที่ทำการ ครับจบภารกิจโคกหนองนาโมเดลคลองไส้ไก่ นี่ครับ เลี้ยวรถคดเคี้ยวมีสะพานน้อยด้วย ประมาณนี้ครับพบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ต่างดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์108 Channel หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม